สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน มิคเผยโมเมนต์สุดอบอุ่นที่มีต่อพ่อแม่ต้องบอกเลยว่าเป็นคุณพ่อลูกสามไปซะแล้วสำหรับนักแสดงพิธีกรชื่อดังมิค บรมวุฒิหิรัญยัติติสามีของนักแสดงสาวสวยอย่างเบนซ์ พรชิตาณสงขลาคุณพ่อคุณแม่ของน้องพริมน้องพรามและน้องเปรมล่าสุดหนุ่มมิคก็ได้ออกมาเผยโมเมนต์สุดอบอุ่นที่มีต่อคุณพ่อคุณแม่ไปทำบุญวันเกิดของตัวเองและได้ก้มกราบเท้าขอขมาขอพรจากพระในบ้านพร้อมระบุข้อความว่าไปใส่บาตรวันเกิดเมื่อเช้าครับกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ที่เตรียมของใส่บาตรให้ลูกนะครับรักที่สุดเลยครับขอบคุณเบนและลูกๆที่ตื่นมาใส่บาตรด้วยกันเป็นเพื่อนพ่อพ่อรักทุกคนนะทุกคนคือดวงใจของพ่อมิคนะวันนี้เมื่อ41 ปีที่แล้วต้องกราบขอบพระคุณพระอรหันต์ของลูกที่ให้กำเนิดลูกมาวันเกิดไม่สำคัญเท่าคนที่ให้กำเนิดมิครักคุณพ่อคุณแม่นะครับรักที่สุดเลยครับท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการและแฟนคลับต่างก็แห่เข้ามาคอมเมนต์อวยพรในวันคล้ายวันเกิดของเจ้าตัวกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับเห็นแล้วปลื้มใจแทนจริงๆสุดยอดความกตัญญูไม่แปลกใจเลยทำไมหนุ่มมิคถึงประสบความสำเร็จได้มาจนถึงทุกวันนี้ก็เพราะเขามีความกตัญญูต่อพ่อแม่เป็นอย่างมากเลยทีเดียวน่าชื่นชมสุดๆเลยล่ะครับถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับใครหลายๆคนได้ทำตามเชื่อว่าในอนาคตหนุ่มมิคต้องประสบความสำเร็จมากกว่านี้แน่นอนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ